สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวศิลปะบันเทิงนะคะ ชวนคุยขบคิดบันเทิงในมุมต่างค่ะ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันอภิยาฉายจันทิพย์
และดิฉันการดาแย้มบุญเรืองค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะเวลา
ค่ะ
10:30 น.ถึง 11 น.ค่ะ
ก็มีการมอบรางวัลให้คนบันเทิงนะคะ ซึ่งหลายคนก็ขึ้นรับรางวัลจากผลงานเด่นๆที่สร้างไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ค่ะถ้าหากจะพูดถึงแล้วก็ยังมีอีกหลายเวทีที่รอแจกรางวัลให้คนบันเทิงนะคะ คุณการดาคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปดูกันค่ะว่ารางวัลนั้นสำคัญยังไงนะคะและที่สำคัญคือมีคนไหนเนี่ยสร้างกระแสให้เป็นที่พูดถึงกันได้ข้ามปีบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สวยหล่อกันมาแบบจัดเต็มนะคะสำหรับทัพดาราที่มาร่วมงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ 10 ค่ะ นี่คุณพลอยเชอมานะคะ ซึ่งผู้จัดก็เป็นสื่อที่มีฐานอยู่ทั้งหนังสือพิมพ์วิทยุและโทรทัศน์ด้วยนะคะ ก็เป็นส่วนหนึ่งละค่ะที่ทำให้นักแสดงนั้นให้ความร่วมมือกันมากันมากมายแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
ส่วนจุดเด่นของรางวัลนี้ถ้าจะพูดถึงนี่คือแจกทุกอย่างนะคุณกันดา
ค่ะ
ละครภาพยนตร์เพลงไทยลูกทุ่งจนถึงเพลงไทยสากล ซึ่งทุกๆปีก็จะมีคณะกรรมการด้านวิชาการแล้วก็คอลัมนิสต์ค่ะมาช่วยกันตัดสินรางวัลอยู่เป็นประจำด้วยค่ะ รางวัลใหญ่ที่หลายคนจับตาเห็นจะเป็นสาขาละครยอดเยี่ยมนี่แหละค่ะ ก็ตกเป็นของเรื่องบ่วงนะคะ ออกอากาศกันตั้งแต่ต้นปี แต่เชื่อว่าคุณผู้ชมยังคงจำกันได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ส่งให้คุณนุ่นศิรพันธ์วัฒนจินดา รับรางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปในบทผีอีแพงนะคะและถ้าติดตามดูค่ะ คู่ปรับนะคะ คนนี้เลยคุณหญิงอบเชยค่ะ
ค่ะ
ก็แสดงโดยคุณเหมียวชมัยพรจตุรพุทธนะคะ ก็รับรางวัลนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมไปด้วย แต่ว่างานนี้เธอก็ไม่ได้มาค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรื่องนี้ยังได้รางวัลบทละครยอดเยี่ยมพ่วงท้ายไปด้วยนะคะ ก็สอดแทรกข้อคิดให้เห็นว่าบาปบุญคุณชั่วกันตลอดทั้งเรื่องค่ะ
บทนี้ยากตรงที่ความซับซ้อนของอารมณ์มากกว่าค่ะ เราไม่อยากเล่นเป็นแบบนางร้ายแบบวีดวายแต่เราเล่นอยากให้เขารู้สึกโกรธเกลียดจริงๆ มันก็เลยต้องทำการบ้านเยอะเหมือนกัน feedback ดีค่ะจนถึงทุกวันนี้คนก็ยังเรียกว่าอีแพงอยู่เลย เด็กๆ รุ่นนี้ก็แบบไม่ค่อยรู้จักแล้วว่านุ่นคือใครอะไรเงี้ย
ถ้าดูจากรายชื่อเข้าชิงแล้วนะคะ สาขานี้ดูจะเป็นการแข่งขันกันภายในช่อง 3 ซะมากกว่านะคุณกันดา
ค่ะ
เพราะ 4 เรื่องเนี่ยก็คือฉายในช่องเดียวกันหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะ เพราะว่าละครอิงประวัติศาสตร์อำแดงเหมือนกับนายฤทธิ์ที่ออกอากาศทางไทย PBS ค่ะ
ค่ะ
ก็ติดโผเข้าชื่อชิงรอบสุดท้ายเหมือนกันในฐานะละครคุณภาพค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะ ส่วนละครแรงเงาที่มาแรงช่วงปลายปีนะคะส่งผลให้ผอ.คนนี้ละค่ะคุณปีประวิทย์เทิดวงศ์คว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมนะคะในบทผอ.จอมเจ้าชู้ไปได้ค่ะละครเรื่องนี้ก็สร้างปรากฏการณ์นะคุณการดาโล่งไหมคะกลับบ้านทุกวันจันทร์อังคาร
ค่ะ ค่ะ สบายมาก
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อีกเรื่องที่มาแรงแล้วก็ดูจะเป็นข่าวดังนะคะก็คือละครเรื่องเหนือเมฆ2 ใช่ไหมคะที่พูดถึงในฐานะละครคุณภาพแต่ว่าไม่มีชื่อเข้าชิงเลยเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นละครที่ไม่มีตอนจบไง3ตอนจะจบแล้วแต่ไม่ได้ฉายใช่ไหมคะก็ถือว่าขาดคุณสมบัติก็ไม่ได้รับการพิจารณาไป
อืม ค่ะ อ๋อก็คือเหมือนไม่ได้จบสมบูรณ์ใช่ไหมคะงั้นเราไปฟังเสียงคณะกรรมการกันดีกว่านะคะว่าจริงๆแล้วการมอบรางวัลนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
หาจุดสมดุลยังไงนะคะแล้วก็ใช้เกณฑ์อะไรวัดระหว่างเรื่องของการตลาดแล้วก็ผลงานที่มีคุณภาพจริงๆค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เรายึดก็คือ ไม่ใช่ยอดนิยม มันคือยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้นบ่อยครั้งเราต้องกลับมาถามตัวเองว่า ที่เรารู้สึกดีเนี่ยเพราะกระแสหรือเปล่า เพราะกระแสรอบข้างบอกว่าดีแล้วเราก็เข้าไปดูแล้วว่าเรารู้สึกยังไง มันต้องแยกให้ออกก่อน คือการทำละครให้ประสบความสำเร็จพร้อมกับการตลาดไม่จำเป็นจะต้องนำเสนอเรื่องความรุนแรงเสมอไป เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่มันจะกลับมาก็คือว่าสุดท้ายไม่เช่นนั้นละครบางเรื่องที่เข้ารอบจะต้องได้ชนะ เพราะ มันเป็นเรื่องของความรุนแรงหรือความนิยม แต่ผมว่าบ่วงเขาได้เรื่องของความยอดเยี่ยม เพราะฉะนั้น อยู่ที่เวลาเราเลือกแล้วเรารู้สึกว่าอะไรที่พร้อมที่จะนำเสนอให้กับคนแล้วคนสนใจ แล้วก็ให้อะไรกับคนดูคืนไป
จากรางวัลจอแก้วนะคะคุณอภิยามาต่อกันที่รางวัลจอเงินบ้างค่ะที่ปีนี้นะถ้าเห็นรายชื่อแล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นภาพยนตร์อินดี้ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
อย่างสาขาภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมค่ะก็ตกเป็นของเรื่อง36นะคะ
ค่ะ
ส่วนสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะก็เป็นของคงเดชจารุรันรัศมีนะคะจากภาพยนตร์เรื่องแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
เมื่อมีบางสิ่งในชีวิตคุณหายไป
คณะกรรมการประเภทภาพยนตร์ไทยนะคะอาจารย์สกุลบุญยทัศน์เนี่ยก็ตัดสินรางวัลนี้มา10
สิ่งนั้นมักจะกลายเป็น
ปีแล้วนะคุณอภิยาก็บอกว่าการตัดสินภาพยนตร์ไทยปีนี้ถือว่ายากกว่าทุกปีเลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะว่าหนังอินดี้เนี่ยจะตัดสินเหมือนกับหนังกระแสก็ไม่ได้และการวัดความนิยมก็แตกต่างกันนะคะเพราะว่าหนังแบบนี้เนี่ยก็หาชมยากกว่า
อ๋อค่ะ
นะคะ มาดูกันที่รางวัลนักแสดงกันบ้างค่ะสำหรับ รางวัลนำชายยอดเยี่ยมนะคะก็ตกเป็นของคุณน้อยกฤษดาสุโกศลแคลบจากเรื่องอันธพาลค่ะ
ค่ะ
เอาเสื้อผ้าแม่ไป
ฝ่ายหญิงนะคะก็เป็นของคุณเพ็ญพักสิริกุลค่ะจากเรื่อง It Gets Better นะคะไม่ได้ขอให้มารักค่ะ
สวยอมตะนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs>
สมทบหญิงค่ะก็เป็นของคุณป๊อกปิยธิดามิตรเอมค่ะจากเรื่อง Together วันที่รักนะคะ และสมทบชายค่ะคุณปริญญางามวงวานจากเรื่องแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ส่วนรางวัลที่มาจากพลังโหวตของประชาชนนะคะ คุณอภิยาก็จะแสดงให้เห็นถึงความนิยม แล้วก็ยังอาจจะมีส่วนกำหนดทิศทางงานบนเส้นทางสายบันเทิงด้วยนะคะ
ค่ะ
กับรางวัลนักแสดงหญิงยอดนิยมค่ะ ก็คือคุณยาย่าอุรัสยาสเปอร์บันนะคะ นักแสดงชายยอดนิยมค่ะ คุณพอสรันสิริลักษ์ค่ะ นักร้องเพลงไทยสากลยอดนิยมกันบ้างนะคะ ก็คือคุณกันณภัทรนะคะ อินใจเอื้อค่ะ นักร้องเพลงลูกทุ่งยอดนิยมค่ะก็เป็นของคุณสุพนัสเฉลิมชัย
อย่าทะเลาะกันซะจริงเชียว
ถ้าผมทำให้คุณนีเห็น
เจริญกิจค่ะ
ค่ะ
ว่าเธอจะสามารถให้ผมว่าพี่ได้อย่างสนิท
ละครไทยยอดนิยมค่ะได้แก่เรื่องนี้เลยค่ะธรณีนี่นี้ใครครองค่ะ และภาพยนตร์ยอดนิยมนะคะ ก็คือเรื่อง
ค่ะ
I Miss You รักฉันอย่าคิดถึงฉันค่ะ
ค่ะก็การมอบรางวัลแบบนี้เนี่ยหลายคนก็บอกว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงได้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ช่วยให้พัฒนาผลงานหรือว่าหาความหลากหลายให้กับชิ้นงานมากขึ้นด้วยนะคะเดี๋ยวจะมีรางวัลใหญ่รออยู่อีกนะคะซึ่งต้องติดตามมาให้คุณผู้ชมอยู่แล้วก็คือสุพรรณหงส์ประกาศ1
ค่ะ ค่ะ
มีนาคมนี้แล้วนะคะซึ่งการมอบรางวัลแบบนี้ค่ะก็ยังเป็นอีกทางหนึ่งในการสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้จัดได้ด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าบางครั้งก็เป็นการแสดงจุดยืนบางอย่างด้วยส่วนรางวัลไหนจะน่าเชื่อถือแค่ไหนเนี่ยก็คงต้องดูองค์ประกอบกันหลายๆอย่างค่ะ
ใช่ค่ะ